โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Legend of Constellations Awakening นะครับโอ้โหชื่อเกมอ่านทีไรแม่งโคตรยากเลยคนดูวันนี้ผมจะมาทำการถอนเงินจากเกมนี้นะครับซึ่งเป็นเกมแนว เอ็น เอฟ ที ที่สามารถหารายได้ได้ด้วยนะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับและผมก็มียอดอยู่ตรงนี้นะครับจำนวนสี่เหรียญนะครับคนดูสี่เหรียญก็ตอนนี้ค่าของเงินอยู่ในเกมนะครับเท่ากับเหรียญหนึ่งเท่ากับสามสิบแปดบาทนะครับแล้วผมจะมาทำการถอนวันนี้นะครับและผมจะมาสอนหารายได้ด้วยนะครับว่างานนี้นะครับหายังไงนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่แบบเล่นสนุกมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละขั้นก่อนเลยนะครับก่อนอื่นผมก็จะไปรับผลกำไรที่ผมได้มานะครับที่ตัวฟรีที่เขาให้ให้มาสองวันนะครับแคสซีโอเปียนะครับที่ได้รับมานะครับจำนวนสองเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญของ เอ เอส ที อาร์ นะครับคนดูเราเราเอาเหรียญ เอ เอส ที อาร์ เนี่ยมาเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ สี่ เอ เอส ที อาร์ เท่ากับหนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับอ่ะผมจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมมีอยู่สามเหรียญนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวเรามา หาเอา เอ เอส ที อาร์ เพิ่มอีกก่อนนะครับอยู่ทุ่งกว้างและก็เหมืองแร่ที่ผมลงทุนไปนะครับนี่เนี่ยผมได้มา ศูนย์จุดสองสี่ นะครับรับไปรัวๆนะครับพวกนี้ ไม่มี เอ เอส ที อาร์ หรออยากได้ เอ เอส ที อาร์ เดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะคนดูนะแต่ผมจะทำรีบๆตอนนี้นะครับไอ้พวกเริ่มต้นตัวนี้นะครับเราจะมาสอนทีหลังช้าๆนะครับตอนนี้คือเราจะไปทำการถอนเงินก่อนถอนเสร็จค่อยมาสอนอีกทีพวกนี้นะครับปะทำการแลกเงินก่อนเลยนะครับแลกเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที นะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมมีห้า ยู เอส ดี ที แล้วครับคนดูห้า ยู เอส ดี ที เนี่ยเห็นไหมห้า ยู เอส ดี ที เนี่ยอ่ะเดี๋ยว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 เราจะไปถอนเงินตรงนี้นะครับตรงกระเป๋าเงิน เราจะมาถอนเงินตรงนี้นะครับคนดูตอนนี้ผมมีอยู่ห้าเหรียญจุดสองนะครับก็เท่ากับสองร้อยหนึ่งบาทนะครับสองร้อยหนึ่งบาทเห็นปะอ่าก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเข้าศูนย์ความปลอดภัยนะครับและเราก็จะตั้งรหัสธุรกรรมนะครับรหัสธุรกรรมเนี่ยจะตั้งแล้วแต่คนดูเลยคนดูอยากตั้งกี่ตัวก็ได้นะครับโอเคนะครับหลังจากตั้งรหัสเสร็จนะครับเราก็กดส่งรหัส โอ ที พี นะครับส่งมาเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราตั้งไปนั่นแหละครับเขาก็จะส่ง โอ ที พี มานะครับ โอ ที พี อะไรนะครับเราก็เตรียมตัวใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเขาส่งมาแล้วนะครับ โอ ที พี ตรงนี้นะครับเราก็กดบันทึกปุ๊บเรียบร้อยบันทึกเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็กดศูนย์ความปลอดภัยอีกทีแล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับเราจะเลือกการชำระเงินเนี่ยด้วยบัญชีธนาคารนะครับเห็นว่าที่เราผูกไปก่อนหน้านั้นบัญชีธนาคารของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดดำเนินเรียบร้อยนะครับบันทึกสำเร็จเรียบร้อยนะครับธนาคารของเรานะครับเราจะทำการถอนเงินนะครับถอนตรงนี้นะครับแล้วก็ถอนทั้งหมดเลยนะครับปุ๊บนะครับจำนวนห้าเหรียญจุดสองห้านะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับเพราะว่าเขาหักค่าธรรมเนียมไปไงคนดูค่าธรรมเนียมไปหลายบาทอยู่นะเนี่ยอ๋อถ้าถอนเงินหนึ่ง ยู เอส ดี ที มันเท่ากับสามสิบสี่เหรียญเองอะแล้วทำไมตรงนู้นมันสามสิบแปดอะเอ้ยแล้วเราจะโดนค่าธรรมเนียมกี่บาทเนี่ยอ่ะลองกดถอนไปนะครับอู้ค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิ นไปมุยค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอมาลองกดส่งดิปุ๊บถอนเงินสำเร็จเงินจะเข้าวันไหนเรามาลุ้นกันครับทีนี้ถอนเงินสำเร็จแล้วแล้วทำไมเงินเรายังเหลืออยู่อ่ะ อ้าวเดี๋ยวเราลองรีเกม อ้าวเรารีเกมแล้วนะ แล้วทำไมอ๋อมันจะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเนาะอ๋ออยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ก็เหรียญเขาก็ยังไม่หักครับจนกว่าเขาจะตรวจสอบเสร็จแล้วเขาก็จะโอนเงินมาให้เราด้วยแหละครับเขาถึงจะทำการหักในตัวของเรานะครับมานะครับทีนี้เรามาดูวิธีการทำเงินจากเกมตัวนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็คือต้องเช่าฮีโร่นะครับถ้าเราสมัครมาครั้งแรกเนี่ยฮีโร่เนี่ยเขาจะแถมมา ให้ฟรีนะครับก็คือเคสซีโอเปียเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเขาจะมาให้สองวันนะครับวันละ สองจุดหนึ่งหก เอ เอส ที อาร์ นะครับก็สองวันก็ตกประมาณหนึ่ง ยู เอส ดี ที นั่นแหละครับคนดูหนึ่ง หนึ่งเหรียญนั่นแหละครับคนดูเขาจะมีเวลาให้สองวันนะครับหรือว่าถ้าเราอยากซื้อตัวละครเพิ่มนะครับเราก็มาซื้อฮีโร่นะครับฮีโร่เนี่ยจะมีแคสซิโอเปียมีเซฟอสมีฟีนิกนะครับแคสซิโอเปียเนี่ยเขาเปิดมาราคาแค่หกเหรียญเท่านั้นนะครับหกเหรียญหก ยู เอส ดี ที นั่นแหละครับคนดูเราก็ซื้อไปนะครับหลังจากที่เราซื้อไปนะครับมันก็จะทำเงินเราให้เรานะครับเหมือนฮีโร่เหมือนผลกำไรมากดรับผลกำไรนี่แหละมันก็จะให้กดรับตรงนี้ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสมมุติว่าเราซื้อฮีโร่ไปเนี่ยแคสซิโอเปียเนี่ยเราจะได้วันละ สี่จุดแปด เอ เอส ที อาร์ นะครับหรือว่า หนึ่งจุดสอง ยู เอส ดี ที หรือว่าเป็นเงินบาทก็วันละสี่สิบห้าบาทนะครับเราก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ได้อัปเกรดนะแต่ถ้าเราอยากอัปเกรดนะครับเป็นหกดาวนะครับหกดาวเนี่ยเราก็จะได้วันละ หนึ่งจุดเก้าสอง เอ เอส ที อาร์ นะครับอันนี้วันละนะถ้าเราอัปเกรดมาเป็นเจ็ดดาวอย่างเนี้ยนะครับเจ็ดดาวนะครับเราจะได้วันละหก หก เอ เอส ที อาร์ นะครับหรืออัปเกรดมาแปดดาวอย่างเนี้ยได้วันละสิบหกนะฮะอ่าพูดเป็นเงินบาทเลยเนาะได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทอัปเกรดเป็นเก้าดาวนะครับเราจะได้วันละสี่ร้อยบาทและอัปเกรดเป็นสิบดาวเนี่ยเราจะได้วันละ หนึ่งพัน บาทนะครับคนดู หนึ่งพัน บาทครับเราจะได้วันละ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้คือการอัปเกรดนะวิธีการอัปเกรดเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีฮีโร่ใช่ปะฮีโร่แบบเนี้ยนะครับเรามีฮีโร่ ถ้าสมมุติว่าเรามีฮีโร่ใช่ปะฮีโร่แบบนี้นะครับมันก็จะมีแท่นให้อัปเกรดซื้ออัปเกรดไซส์อันนี้เนี่ยแหละแต่ว่าผมไม่มีฮีโร่ที่รับเงินได้นะครับตอนนี้คือมีแค่ฮีโร่ฟรีนะครับฮีโร่ฟรีผมก็มาเล่นสนุกสนุกนะครับผมก็ยังได้เงินมาตั้งห้าเหรียญนะครับคนดูหรือว่าใครอยากเติมก็เติมได้นะเนี่ยเนี่ยเติมแล้วก็มาซื้อนะครับราคาแค่หกเหรียญเองหกเหรียญมันจะตกกี่บาทเองนะครับสมมติว่าเราเติมหกเหรียญนะครับหกเหรียญเนี่ยหกเหรียญก็ตกประมาณสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนี่แหละครับคนดูเราลงทุนไปเนี่ยเติมผ่าน Google Play ได้เนี่ย Play Store ได้นะครับวิธีการเติมเงินมันเติมง่ายนะครับเนี่ยเติมแบบเนี้ยนะครับหรือว่าเติมผ่านกระเป๋าก็ได้นะครับคนดูใครที่อยากเติมเงินเนาะแล้วก็การเล่นเกมสนุกสนุกเนี่ยก็ยังเล่นได้นะครับเนี่ยผมก็เล่นสนุกอยู่เนี่ยไม่มีอะไรทำผมก็มากดเล่นแบบนี้ให้มันตีกันแบบนี้เห็นปะ อันนี้คือผมอัปเกรดมาเป็นเวลยี่สิบแล้วนะตัวละครของผมนะครับจากเลเวลหนึ่งอ่ะดูผมเล่นมานานแค่ไหนอ่ะ ดูดูดูงานของศัตรูกับงานของผมอ่ะดูเลือดของผมมันไม่ลดเลยนะเพราะว่าผมอัปเกรดมามันตึงไงดูดูผมแทงใครเนี่ยเลือดลดเป็นน้ำเลยนะครับดูดิ ดูดิแทงทีนึงเนี่ยแตกเลยบอกเลยแค่นี้แหละดูดิดูดิฟันทีเดียวเนี่ย บอกเลย skill ผมมันโคตรตึงอ่ะเพราะว่าผมอัพมามันตึงนะครับเนี่ยผมก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเห็นปะกดรับไปเนี่ยเห็นปะผมได้มาเยอะขนาดไหนดูดิ อี เอ็กซ์ พี ตั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน อ่ะ ผมได้มาเยอะนะครับผมเล่นมาเนี่ยมันสนุกนะครับคนดูแล้วก็เข้าเหมืองหลักแล้วก็มาเข้าทุ่งกว้างมาเข้าเหมืองแร่นะครับมาเพิ่มตรงนี้เพื่อให้ได้เหรียญ เอ เอส ที อาร์ เนี่ย เพิ่มให้ได้เหรียญ เอ เอส ที อาร์ นะครับเอาตัวละครเราไปไปขุดเหรียญ เนี่ยเอาตัวละครเราไปไปขุดเหรียญเนี่ย ไม่มีอะไรทำแล้วก็เอาตัวละครเราไปขุดเหรียญก็ได้เนี่ย เนี่ย ไปขุดเหรียญไงคนดู เอาตัวละครเราไปขุดเหรียญดีครับรออะไรล่ะครับ พรุ่งนี้เราก็มารับเพราะว่าพวกนี้มันรอยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็มารับเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็มารับเนี่ยเนี่ยพวกนี้เขาขุดเหรียญนะเนี่ยอันนี้คือการขุดเหรียญนะใครที่ชอบเกมนี้ลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเป็นเกม เอ็น เอฟ ที นะครับเมื่อก่อนมันอยู่ต่างประเทศครับมันเพิ่งมาตีตลาดไทยมันเพิ่งเข้าไทยอ่ะดูดิใน YouTube คนรีวิวโคตรเยอะลองค้นหาดูถ้าไม่เชื่อนะครับเกมนี้เป็นเกมแบบ ดีอ่ะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและผมจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับปะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ